คงไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นทั้งทรัพย์สินที่เสียหายและความเศร้าโศกเสียใจที่มิอาจประเมินค่าเป็นเงินตราได้ จังหวัดชลบุรีโดยเฉพาะเมืองพัทยาแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาสัมผัสทะเลและหาดทรายที่สวยงามดังนั้นความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวจึงเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เล่นน้ำหรือแม้กระทั่งนั่งเรือข้ามไปยังเกาะต่างๆการดูแลความปลอดภัยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวให้ทันเวลาเมื่อประสบภัยทางทะเลจึงเป็นเรื่องสำคัญการฝึกซ้อมแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลจึงเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่มาเยือนสถานที่แห่งนี้โดยบูรณาการจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมดำเนินการในการให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวหากประสบภัยทางทะเลและชายฝั่งก็จะมีหน่วยปฏิบัติการสามารถให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพและถูกต้องตามหลักความปลอดภัยแบบสากลค่ะ ศูนย์บริการและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีตั้งอยู่บริเวณท่าเรือเก่าชายหาดพัทยาปากทางเข้าถนน Walking Street เป็นหน่วยรับแจ้งเหตุและสั่งการหน่วยปฏิบัติการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ภาพความสุขและรอยยิ้มของผู้มาเยือนที่แสดงถึงความมั่นใจในการเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีนำมาซึ่งเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปนี้คงจะเป็นภาพที่ชินตาสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างหลั่งไหลมาเยือนดินแดนแห่งนี้อย่างไม่ขาดสายเพราะที่นี่คือจังหวัดชลบุรี